พีพีเราก็มี ประเด็นไวรัลของเรา ไวรัลที่เกิดมาเหมือนกัน
ครับผม
คลิปที่แบบว่ากับคุณยาย
กับคุณยาย
เป็นไงบ้าง
อุ๊ยตอนนั้นรู้สึกว่าแบบเอาจริงๆเราปลื้มใจมากๆเลยเรารู้สึกว่า พอก่อนแบบก่อนไปงานอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ก็ถ่ายแบบ Twitter ดูแล้วก็มีคนโพสต์ว่าแบบมีคุณยายอ่ะวัย86อ่ะมาที่งานนะแล้วก็มาเฝ้ารอเราตั้งนานแล้วด้วยแบบยืนนานมากเลยเรารู้สึกว่าเอ้ยเราดีใจจริงๆเรารู้สึกว่า คือคุณยายเขาอ่ะก็อายุแบบมากๆแล้วอ่ะเรารู้สึกว่าแบบเขาต้องมายืนรอเราอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบ มัน inspire เราเหมือนกันเราอยากทำงานให้เต็มที่มาเพราะเราจริงๆเราไม่รู้ทั้งหมดหรอกว่าจริงๆจะมีใครที่มาจากต่างจังหวัดหรือเปล่าหรือเป็นใครที่เขาอาจจะเดินทางมาไกลๆหรืออาจจะเหนื่อยมากๆหรืออาจจะผ่านอะไรมาแล้วมารอแบบมาเฝ้าเราอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเราอยากจะทำหน้าที่ตรงนี้ให้เต็มที่จริงๆเพื่อคืนเขากลับไปด้วย
เหมือนน้ำตาเราจะไหลเลยนะคุณยายถือแท่งไฟเชียร์
ใช่คือพูดเรื่องนี้แล้วมันก็จะแบบ นิดนึงอะพี่
จริงวันนั้นได้คุยหรือได้พูดอะไรกับคุณยายไหม
ก็ที่จริงก็พูดแหละครับว่าคุณยายแบบดีใจมากๆขอบคุณจริงๆคือเราก็ไม่รู้สึกแบบเราก็ไม่รู้เราจะพูดอะไรอะไรเงี้ยครับผมเหมือนเขาอยู่ไกลมากๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็ขอบคุณเขาไปอะไรเงี้ยแต่ที่จริงในใจก็คือแบบดีใจมากๆแล้วก็แบบ มันแบบมันภูมิใจด้วย
จริงเรารู้ไหมว่าคุณยายเขารับรู้สารที่แบบเป็นคลิปเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วได้รู้
ที่จริงเห็นเขาแบบไกลๆเลยครับแต่ก็จริงๆก็เห็นเขาแล้วแหละเพราะเขาแบบมีโบกแท่งไฟอะไรเงี้ยเขาน่ารักมากๆเลย
แต่ว่าแฟนคลับเราคือทุกเพศทุกวัยจริงๆเนาะ
อร่อยจริงๆ
<laughs> แต่ว่าหลังจากนี้ถ้ามีโอกาสก็อยากจะแบบรวมพลจะได้แบบเจอ
ต้องทำแบบว่ามีสถิติใหม่
ใช่ทำอะไรไปแล้ว
เนาะ
Demographic
<laughs> แล้วพี่กิ้นเคยมีเหตุการณ์อะไรแบบนี้ไหมฮะ
ก็จริง ๆ ก็ไอ้ถ้าเป็นคุณยายอย่างเงี้ยเราอาจจะยังไม่เคยเห็นเนี่ยแบบท่านอาจจะเคยมาแต่ว่าเราก็ทั่วๆไปเราก็จะแบบเห็นแบบจริง ๆ บางทีแบบคนเยอะด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้ามีเราก็ดีใจอะขอบคุณเหมือนกันอะไรเงี้ย